เข้า ศูนย์สาม ปังต่อผลงานดี แอดหนุ่มสุพรรณงวดประจำวันที่ สิบหก มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สวัสดีค่ะ เอฟ ซี สมาชิกช่องของแม่เหมย V2 นะคะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นแนวทางของแอดหนุ่มสุพรรณนะคะ ทุกคนก็เป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะนำมาแบ่งปันให้เข้ามาแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ใช้วิจารณญาณในการรับชมข้อมูลนะคะสำหรับใบนี้ก็เป็นแนวทางงวดที่ผ่านมานะคะ ทุกคนของแอดหนุ่มสุพรรณนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เราก็ไปดูแนวทางงวดวันที่ สิบหก มีนาคมกันนะคะ แนวทางของแอดหนุ่มสุพรรณงวดนี้นะคะให้มาแล้ว ให้เด่นที่ เก้า แล้วก็ ศูนย์ เด่นที่ เก้า และ ศูนย์ ชุดตัวเจาะ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง ศูนย์ศูนย์ ศูนย์หนึ่ง และ ศูนย์สอง นะคะ แคปหน้าจอกันไว้นะคะทุกคน หรือใครมีที่ซื้อก็ซื้อไว้ก่อนเลยนะคะ ก็ขอขอบคุณแนวทางของแอดหนุ่มสุพรรณนะคะ ที่แบ่งปันแนวทางให้กับสมาชิกช่องสำหรับคลิปนี้แนวทางของเราก็จบลงแล้วนะคะ ถ้าชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนเฮงเฮงปังปังๆนะคะ ถูกรางวัลในงวดวันที่ สิบหก กันนะคะ พบกันในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ